สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนก นัฐนันท์ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกรรมกันนะคะ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทรับกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อให้เป็นผู้เลวและประณีต สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เพราะเหตุใดมนุษย์ทุกคนจึงเกิดมาไม่เสมอเหมือนกัน คือ บางคนอายุสั้น บางคนอายุยืน บางคนมีความเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยน้อย บางคนมีผิวพรรณทราม บางคนมีผิวพรรณงดงาม บางคนมียศศักดิ์น้อย บางคนมียศศักดิ์มาก บางคนมีโภคทรัพย์น้อย บางคนมีโภคทรัพย์มาก บางคนมีสกุลต่ำ บางคนมีสกุลสูง บางคนมีปัญญาทราม บางคนมีปัญญามาก ทั้งนี้ก็เพราะเหตุคือความแตกต่างกันแห่งกรรม พระผู้มีพระภาคทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า กัมมัสสกา มานวสัตตา กัมมทายาทา กมฺมโยนิ กมฺมพนฺธุ กัมมปฏิสารนา กัมมังสัตเต วิภชติ ยะทิทัง หีนัปปา นีตายา แปลว่า นี่แน่ มานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทรับกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อให้เป็นผู้เลวและประณีตดังนี้ คำว่า กัมมัสสกา คือมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นสมบัติของตน คำว่า กัมมทายาทา เป็นทายาทรับกรรม คือ มีกรรมเป็นมรดก หมายความว่าผู้ใดทำกรรมจะเป็นกุศลก็ตาม อกุศลก็ตาม ต่อไปข้างหน้า ผู้นั้นนั่นแหละเป็นผู้รับมรดก คือกรรมนั้น จะมอบให้ผู้อื่นรับแทนหาได้ไม่ กล่าวคือต้องเสวยวิบากที่น่าปรารถนาบ้าง ไม่น่าปรารถนาบ้าง อันเนื่องมาแต่กรรมด้วยตนเอง คำว่า กมฺมโยนิ มีกรรมเป็นกำเนิด คือมีกรรมเป็นเหตุ ความว่า ความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลาย กรรมมีส่วนเป็นเหตุอย่างสำคัญ คำว่า กมฺมพนฺธุ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คือมีกรรมเป็นญาติ ความว่า สัตว์ทั้งหลายมีมารดา บิดา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง เป็นต้น เป็นญาติผู้อุปการะบ้าง เบียดเบียนบ้างฉันใด ก็มีกรรมของตนนี่แหละ เป็นญาติผู้อุปการะบ้าง เบียดเบียนบ้างฉันนั้น คำว่า กัมมปฏิสารณา มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัย คือมีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย ซึ่งดีบ้าง ไม่ดีบ้าง คำว่า เพื่อให้เป็นผู้เลวและประณีต ความว่า ความเป็นคนมีอายุสั้น ชื่อว่าเลว ความเป็นคนมีอายุยืน ชื่อว่าประณีต ประณีตก็คือดีนะคะ ความเป็นผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาก ชื่อว่าเลว ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยน้อย ชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม ชื่อว่าเลว ผู้ที่มีผิวพรรณงดงาม ชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้ที่มียศศักดิ์น้อย ชื่อว่าเลว ผู้ที่มียศศักดิ์มาก ชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์น้อย ชื่อว่าเลว ผู้ที่มีโภคทรัพย์มาก ชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีสกุลต่ำ ชื่อว่าเลว ผู้มีสกุลสูง ชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีปัญญาทราม ชื่อว่าเลว ผู้มีปัญญามาก ชื่อว่าประณีต ฉะนี้แล หมายเหตุนะคะ คำว่าเลวในที่นี้มิใช่เป็นอกุศลนะคะ